สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elephant Kingdom Surin นะคะ วันนี้นะคะเราพามาดู
มองนี่นาแล้วมองนี่นาแล้วแห้งเด้อ
ผู้เกิดใหม่ผู้น้อยๆนะคะ เป็นช้างพลายนะคะ น้องชื่อพลายภูคำโอ้โอ้ลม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  นอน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  นะคะ นี่คุณแม่ ถ้าเป็นแม่เชือกอื่นนะคะไม่สามารถเข้าใกล้ได้ขนาดนี้เลยนะคะ
โอ้คุยไปกับสมานพ่อนั่นเดี๋ยวพ่อเตรียมกับบ้ามือครับ
พ่อและแม่เป็นช้างในโครงการโคชนาจักรทั้งคู่นะคะ พ่อชื่อพายภูทรายนะคะ ส่วนแม่คือ จิตรกรนะคะ ผู้ที่ วาดรูปสวยมากนะคะก็คือพังอรทัยนั่นเองนะคะ เบิ่งน้อยๆแล้วเป็นตาแพงเด้เพิ่น นะคะ แล้ว แม่คือไม่ห่วงลูกนะคะ คือสามารถเข้าใกล้ได้นะคะ แต่คือตอนนี้คือคุณหมอก็ สั่งห้ามสัมผัสนะคะ สัมผัสตัวช้าง ก็จะมีคุณตาบัตรแล้วก็ พ่อควานนะคะพ่อเตือยนะคะ ที่สามารถสัมผัสลูกช้างได้ คนอื่นนะคะก็ ห้ามสัมผัสลูกช้างที่เกิดใหม่นะคะ
สร้างผูก็ต้องห่วงเลยกินนอนกินนอน
เอ้ยบักน้อยๆบักน้อยๆบักน้อยๆเป็นตะแพงเด้เขานั่น รู้ตาใหญ่ดีเนาะ เนาะพยาบาลตาใหญ่ดีเนาะ
เอาละเอา
หูเรื่องเนี่ยนะ หูภาษาเด่น
เปิดดี
อรไทยคนสวย ลูกกินนมพอดี อ้ำอ้ำ กินนมเก่งมาก ลูกเพิ่น เก่งอีหลี เก่งอีหลีย่อม ยังสิกินยาแล้วนะ กินยาแล้วนะ ฉลาดแห้ง กินนมเก่งมาก
ตัดเสียกันเนี่ย ตัดเสียกัน ให้ดูนมก่อนค่อยไป
พ่อใช้แขนศอกเลย
เห็นว่าใช้ศอกเลย เรียกคุยเรียก
ตอนนี้ก็ ควานนะคะที่อยู่ในพื้นที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะก็ มาช่วยกันทำคอกให้ น้องภูคำนะคะ แล้วก็แม่ พังอรทัยนะคะ มีหลายๆคนเลยมาช่วยเหลือกันเยอะมาก นี่ก็คุณตาบัตรนะคะ เป็นพี่ชายของพ่อใหญ่เสือ
ไม่จะเอาข้างในข้างนอก
ตะแพงเลย
พ่อแม่จะเอาไปข้างในข้างนอก นี่ครับ
ไหนยังมันดันออกไปกะ แม่เนี่ยมันดันกินใหม่พอดี
ครับผม
ไปอยู่บนตำแหน่งนั่นเลย
เออได้งานเฮ็ดดีไว้ได้ตำแหน่งดีเนาะ
ด้านในด้านใน
ปล่อยมาท่านอยู่ด้วยว่าลงที่เรียกว่าให้นั่งฐานแล้วก็นั่งฐานแล้วว่า
อยู่ซื่อ เออเอา
กินแม่บัดนี้เอากินแม่ กินแม่
อีกสัก3 วันไม่ต้องบอก
เออ กินเมิดมือ
ผู้หมอยัง ก้อนนี้เลยแม่
ขายาวอีหลียอมเลย หมอวัดได้จักเส้น
มาหูคือกัน
เอา เขาก็สิมาวัดความยาวของลำตัวลูกช้าง แล้วก็ความสูง
เอากินเต้าเหนียวกินเต้าเหนียว
นะคะ
ตายางมาใช่อีก
ติดแม่แท้เนี่ย ติดแม่แท้ เออเสียงเพิ่น
ดูนมก่อนค่อยไป เอา
เสียกับก้อนใส่แขนสอกเลยว่าเนาะ ก้อนใส่แขนศอกเลย
ได้เวลา ได้เวลา เขาโจไปได้ครับกูจับฝังมันถึงสั่นแล้ว กูมีแผนกใส่ดูโอ้ยหัวนั่น นี่มี
หยอกหยอก
เออสิคนนี้อยู่
อืม แม่
ไป
มันทับกัน อันนี้มันใหญ่ดิทำไมมันใหญ่กว่านี้ดิ
เอ้า
เอียง
มัน1,200อยู่แล้วบ่ได้บ่ได้วะ เอาเงากว่านี้ประมาณ1,200บ่ได้1,200
เอาไปไม่ตัวเดียวไม่อันเดียว
เอามาตัวน้อยก็ได้ตัวเดียวเอาไปห้อง
กินอีกกินแม่ เอาแม่หาว่าพ่อได้ดิ
มันได้อยู่อันเดียว ไม่ตัวเดียวไหม
เอาคนเคยประจันเฮ้ยไปขาดิ ไปขาดิไป
แต่อันนี้มันไม่คู่ดิ
ไปเออเออเออ เอานิ่ง
แต่ตัวนี้มันได้อยู่ตัวเดียวนี่
เอานิ่ง นิ่ง ยกมายังอีกไปไปไป ฮึบ ยกขายกไป เอาไปเอา เอา
เก่ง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 ท่า ยกขาสองล้อ
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเร็วเร็ว
เอา
กินไหมกินไหม
ยืนดีๆมัน
บ่ นมหลาย เพิ่นว่านมหลาย เออ น้ำหยดเลย คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะในโอกาสหน้านะคะ จะมาลงคลิปและทำคลิปใหม่เรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง Elephant Kingdom Surin ของเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย อยากนอน